นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลา ฟังธรรม ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งสมาธิ <coughs> ทางรูปร่างกายท่านให้นั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้แสดงความองอาจกล้าหาญ เรียกว่านั่งแบบมีท่า ท่าต่อสู้กิเลสในหัวใจของตน ทุกวันนี้ใจคนเรานั้น ใจกิเลสมันมีกำลังแรง ตัวเราหมายถึงดวงจิต ผู้มีศรัทธาความเชื่อ <coughs> ในการนั่งสมาธิภาวนา มันอ่อนลงอ่อนแอท้อแท้กลัวตาย การนั่งสมาธิภาวนา จึงสู้กับมารกิเลสไม่ได้ มารกิเลสนั้นมันคอยหาโอกาส คอยโอกาสคอยจังหวะอยู่ สังขารมารกิเลสมารพยามาร อย่าเข้าใจว่ามันไม่มีตัวมีตน พยามารนั้นมีตัวมีตนก็คือตัวเรานั่นแหละ มันคอยหาโอกาสอยู่เวลานี้พอได้จังหวะเข้าฤดูหนาว เอาละทีนี้มันก็เอาหนาวนี่แหละมาโจมตี นั่งภาวนาไม่ได้ห่มผ้าก็ไม่ไหว ภาวนาไม่ได้ อันนี้ก็คือว่า สังขารมาร พญามาลาธิราช ถ้ามันว่าภาวนาไม่ได้เพราะหนาว ชื่อว่าพญามารพูดไม่ใช่พระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าพูด ถ้าพระธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้าตรัสพูดนั้น พระธรรมนั้นจะพูดว่า ในความหนาวเนี่ยมาไล่ให้เราไปเมืองนิพพาน อย่ามาอยู่ในโลกมนุษย์นี้ ในโลกมนุษย์นี้ เขามีหนาวอยู่อย่างนี้ทุกปีทุกปี อย่ามายินดีพอใจใน การอยู่ในโลกในโลกมนุษย์นี้ แม้จะเป็นเทวโลก ก็ไม่ให้ยินดีอยู่ พรหมโลก พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้ยินดีพอใจอยู่ ขึ้นชื่อว่าความสุขสะดวกสบาย อันมนุษย์คนเราสมมติขึ้นแต่งตั้งขึ้น อย่าได้ไปหลง ถ้าหลงแล้วก็เสีย เสียภาวนา หนาวมันจะหนาวไปถึงขนาดไหน หนาวนี่มันก็แค่ตาย ต้องบอกอย่างนั้นไว้ หนาวนี่มันไม่เลยตายไปได้ ไปแค่ตายเท่านั้น ผู้บำเพ็ญภาวนาในทางพุทธศาสนา ถ้ายังหวาดสะดุ้งกลัวตายอยู่ กลัวเจ็บอยู่ กลัวเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวอยู่ ไม่ถึงนิพพาน ถึงแค่กิเลส หลงไหลอยู่กับพญามาร พญามารแกเสี่ยมสอน คอยหาโอกาส ถ้าหากว่าไม่สบาย เป็นหวัดขัดจมูกหน่อย ก็ภาวนาไม่ได้ นอน นอนก็พญามารชอบที่สุด เวลาคนเรานอนนั้นเรียกว่าพญามารเหยียบหน้าผาก ลุกไม่ได้ พญามารแกเหยียบหน้าผากไว้ ไหว้พระเจ้าไม่ได้ ไหว้พระสวดมนต์ไม่ได้ นอนหงายมือกายหน้าผากเรียกว่าพญามารเหยียบหน้าผาก ตั้งใจไม่ขึ้น ตั้งใจไม่ได้ ลุกไม่ขึ้น อันนี้คือว่าจิตมันอ่อนแอท้อแท้ ศีล สมาธิ ปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี่เป็นอาวุธยุทธภัณฑ์ ประหัตประหารมารกิเลส หรือว่าเป็นค้อนตะบองเพชรใหญ่ ตีหัวพญามาร เมื่อผู้ใดรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์รักษาศีลแปดที่ตนรักษาให้บริสุทธิ์ รักษาศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดให้บริสุทธิ์ พญามารกลัว พญามารไหว้ปลกปลกละ แต่ว่าผู้ใดไม่รักษาศีลให้บริสุทธิ์ พญามารชอบนักหนา ส่งเสริมให้ ทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นคิดอย่างนั้น ตามกิเลสในใจ พญามาร ส่งเสริมใหญ่ ท้อแท้อ่อนแอเท่าไรซ้ำดี พญามารชอบ เสเสนามารก็โห่ร้อง ชอบใจ นี่แหละกิเลสมารพญามารเหล่านี้ สู้แท่นบัลลังก์พระพุทธเจ้าไม่ได้ แต่ถึงกันนั้นแกก็ไม่ยอม พระพุทธเจ้าของเราดับขันเข้าสู่นฤพานไปแล้ว พญามารและเสนามารแกก็ยังอยู่ในโลกนี้ คอยมาบีบหัวนักบวช ที่เรา ปวดหัวนะ ปวดหัวอย่างนั้นอย่างนี้คือว่าพญามารบีบหัว ไม่รู้เท่าทัน ถ้าปัญญาภาวนามีในใจ พอเจ็บหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบาย ก็ให้นึกว่าพญามารแกมาแล้วหรือ มาบีบศีรษะบีบหัวของข้าแล้วหรือ เอาไข้หวัดมาพร้อมกับหนาวแล้วหรือ พญามาร ให้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของพญามาร พญามารนั้น สอนให้คนเราขี้เกียจขี้ค้านมักหลับมักนอน สอนให้คนเราขี้เล่นขี้คุย คุยโวเขานะ โวโวเวเว จิตไม่สงบ ไม่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวนะพญามารสอนทางนั้นแหละ เราจะเชื่อพญามารหรือเชื่อพระพุทธเจ้า ต้องดูในใจของเรานั่น ถ้าเราเชื่อต่อพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าเชื่อต่อพระพุทธเจ้าเชื่อต่อพระ อริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายแล้ว เราต้องลุกขึ้นตื่นขึ้น อย่ามานิ่งนอนใจ ตนเป็นที่พึ่งของตนก็คือตนต้องลุกขึ้นภาวนา มารกิเลสมันเหยียบย่ำเราท่านทั้งหลายมาตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว เรายังจะมายอมให้มันเหยียบย่ำอีกหรือ ให้พากันคิดให้ดี ผู้มีสติ ผู้มีความสำนึกผิด ว่าจิตของเรานี้ มาหลงมามัวเมาอยู่ในโลกอันนี้นับไม่ถ้วนแล้ว เกิดมาชาติใดภพใดมันก็มาหลงไหลอยู่กับกิเลส กิเลสราคะตัณหา เป็นตัวสำคัญ ตัวพยามารหัวหน้าพยามาร มันมาปั้นรูปปั้นนามให้ เดือดร้อนวุ่นวายด้วยหนาวด้วยร้อนอยู่นี่ ก็เพราะว่า ราคะตัณหาของพยามาร เสี่ยมสอนจิตใจมนุษย์ขึ้นมา ไม่ว่าหญิงชายเกิดมาแล้ว พอใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาว ตั้งใจเอาผัวเอาเมีย ไม่ยอมบวชในพุทธศาสนา บวชแล้วก็ มาเสี่ยมสอนให้หาทางศึก เหล่านี้เรื่องพยามารทางนั้น พยามารนี่แก มีนโยบายมากมาย ถ้าผู้ไม่ตั้งใจภาวนาทำความเพียรละกิเลสจริงๆแหละสู้แกไม่ได้ ฉะนั้นให้เราทุกคน ตั้งใจให้มันแน่วแน่ สัจจะอธิษฐานในใจของเราตั้งให้หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน อย่าได้หวั่นไหว หนาวมาก็ไม่หวั่นไหว มันจะหนาวเท่าไรก็เตือนจิตดวงนี้ให้ตื่นขึ้นลุกขึ้น นั่งภาวนาให้ได้ตลอดคืน มันจะหนาวไปถึงไหน ทกลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธในใจ หรือว่ามรณังเมภวิสติเราต้องตาย ตายนั่งสมาธิภาวนา ตายหนาวสักชาติหนึ่ง ถ้ามันง่วงเหงาหาวนอนข้าพเจ้าจะไม่ห่มผ้า เมื่อไม่ห่มผ้าแล้ว มันยังง่วงเหงาหาวนอนข้าพเจ้าจะเอาน้ำ ล้างหน้า หรือว่าอาบน้ำ อาบน้ำแล้วไม่ต้องผัด นุ่งผ้าอาบเดินจงกรม มันขนาดไหนนี่ เอาให้มันเต็มที่ลงไปในใจนะ ถ้าไม่มีการทรมานตัวเองนะหดเข้ากระดองเหมือนหัวเต่านะ หนาวหน่อยนึงก็หดเข้าไปกลัวตาย อายุสักร้อยปีมันไม่ตายหรือ ทำไมจึงไม่คิดไม่อ่าน เมื่อถึงเวลาตายเด็กมันก็ตายหนุ่มก็ตาย คนแก่คนชราก็ตาย อันรูปประขันธ์นี้ไม่มีใครจะมารักษาอยู่ได้ตลอดไปเลย <coughs> ที่ว่าเมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงเข้า เยียวยาพยาบาล กินยานั่นหายกินยานี่หาย อันคำว่าหายของโลกมนุษย์นี้ มันเพียงบรรเทาลงไปนิดหน่อย ก็ว่าหายแล้ว ถ้ามันหายดีๆแล้วมันทำไมคนร้อยปีพันปีจึงหาได้ยากไม่มีเลย เคยเห็นไหมคนพันปีน่ะอายุพันปียังอยู่ในโลก เห็นแต่กองกระดูกในป่าช้าไปขุดดูก็เห็นอยู่ในกองกระดูกนั้น คนที่ยืนเดินไปมาที่ไหนเนี่ยมันจะ ยังไม่ถึงร้อยปีก็ตายแล้ว เหตุนั้นอย่าไปเชื่อไปหลงกับมารกิเลส พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ให้หลง เดี๋ยวว่า ลุกขึ้น ยืนขึ้นเดินจงกรม แสดงความองอาจกล้าหาญในจิต กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะพระพุทธเจ้า ละได้ตัดได้ขาด ที่เรามันตัดไม่ได้ตัดไม่ขาดเพราะอะไร ก็เพราะความตั้งใจในใจอันนี้แหละ มันกลัวตายเสียก่อน ดูพระพุทธเจ้านะพระองค์ไม่กลัวตาย มันจะตายก็ช่างมัน ถ้าภาวนาใต้ต้นไม้โพนี้ไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าตายที่นี้เป็นอันขาด กิเลสมันก็สู้ไม่ได้ เลิกล้มไป พญามาร เสนามารบริวารมาร สู้ความตั้งใจมั่นของพระพุทธเจ้าไม่ได้ ยกทัพกลับคืน พระองค์ก็เป็นผู้กำชัยชนะ ชัยโยผู้มีชัย ผู้ชนะมารผู้ชนะ สี่ทิศแปดทิศสิบทิศร้อยทิศพันทิศ กิเลสมันจะมาช่องใดช่องใดเวลาไหน เข้ามาทางตาพระองค์ก็รู้ เข้าทางหูพระองค์ก็รู้ เข้าทางจมูกพระองค์ก็รู้ เข้าทางลิ้นทางกาย กิเลสอันใดมามันนอนอยู่อาสวะกิเลสในจิตพระองค์ก็รู้ พระองค์ละทิ้ง ประหารทิ้งทำลายทิ้งหมด เมื่อพระพุทธเจ้าทำลายทิ้งหมดจิตของพระองค์ก็ ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แจ้งโลกแจ้งธรรม แจ้งนอกแจ้งใน แจ้งจิตแจ้งใจแจ้งกายวาจาจิต แจ้งทั้งโลกมนุษย์ เทวโลกโลกสวรรค์พรหมโลกโลกพรหมพระองค์แจ้งหมด คำว่าแจ้งคือว่าเห็นแจ้งในจิต พระองค์ ไปดูด้วย กายวาจาจิตด้วย เห็นแจ้งทั้งทางนอกทางใน ทางมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก เปตาโลกยมโลกนรกมหาอเวจี โลกเหล่านี้พระองค์แจ้งหมดเห็นหมด ไม่มีอะไรที่จะมาปิดบัง พระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้า ไม่มีสิ่งใดจะมาปิดบังญาณอันวิเศษ ในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่เชื่อไม่หลงกับพยามารกิเลสมันจะหลอกลวงท่าไหน พระพุทธองค์ไม่กลัว เรียกว่ามีกำลัง พละกำลังที่พระองค์มีอยู่ในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า เหมือนบุรุษที่มีกำลังแรงที่สุด ยกของหนักที่มนุษย์ยกไม่ได้ จิตใจพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่ามีกำลังแรง เหมือนกับว่ายกแผ่นดินนี้ขึ้น ทุ่มแผ่นดินแตกกระจายไปเลย ก็คือน้ำใจของพระพุทธเจ้าไม่ท้อแท้อ่อนแอ ทานพระองค์บำเพ็ญมาเต็มที่แล้ว ทานบารมีบำเพ็ญมาเต็มที่แล้วพระองค์ไม่กลัวหมดไม่กลัวจน ศีลบารมีพระองค์บำเพ็ญมาแล้วเต็มบริบูรณ์ เนกขัมมะบารมีพระองค์บำเพ็ญมาเต็มบริบูรณ์ พระองค์ไม่กลัว ปัญญาบารมีพระองค์บำเพ็ญมาเต็มบริบูรณ์ ไม่มีปัญญาใดจะบกพร่อง วิริยะบารมีความภาคความเพียร พระองค์บำเพ็ญมาเต็มที่ พระองค์ไม่สะทกสะท้านย่านกลัวต่อภัยอันตรายใดๆความอดความทนพระองค์บำเพ็ญมาเต็มที่แล้วจะเห็นได้ว่าวันที่พระองค์จะได้ตรัสจะได้ดับขันเข้าสู่นฤพาน พระองค์เสด็จเดินทางตลอดวัน จนค่ำวันยั่งค่ำก็ว่าได้ พอไปถึงที่นิพพานกรุงกุสินารา ก็เป็นภพค่ำ ตรัสสั่งให้ท่านพระอานนท์ทำสะอาดสถานที่ เอาผ้าสังฆาปูลาดลงไป พระองค์ก็เสด็จบรรทม นอนสีหไสยาสน์ ตรัสพระธรรมเทศนาตลอดคืน ดูสินะความสามารถอาจหาญของพระพุทธเจ้าของเรา ทำไมท่านไม่ตาย ทำไมอายุท่าน จึงได้แปดสิบปีจึงดับขันเข้าสู่นฤพาน คนเราสมัยนี้อายุไม่ถึง สามสิบ สี่สิบ ยี่สิบ ห้าสิบก็ตายกันเป็นแถวเป็นแนวแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้น ก็นั่นแหละเพราะว่าจิตมันไม่มั่นคงเหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี้ทั้งมั่นและคง คงที่คงเส้นคงวา เพราะท่านภาวนาไม่ได้ขาด มรณะกรรมฐานพระองค์นึกได้ทุกลมหายใจ ว่าพระองค์ท่านก็ต้องมีความตายเป็นผลที่สุด มันตายแต่รูปร่างกายจิตของพระองค์ไม่ยอม ไม่ยอมตายไปกับกิเลส ไม่หลงเชื่อพญามาร พญามาลาธิราช มาทำอะไรให้พระองค์ไม่ได้พระองค์เป็นผู้ชนะแล้ว เราทุกคน ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแล้ว อย่ามาย่อท้อ ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันยังไม่ถึงตายเนี่ยลุกขึ้นภาวนา เดินได้ก็เดินจงกรมนั่งได้ก็นั่งสมาธิ นอนเป็นเรื่องเล็ก ตั้งจิตตั้งใจให้มันเด็ดขาดลงไป ทำหัวใจให้มันใหญ่อย่าไปเป็นคนใจน้อย คนใจเบา เบาเหมือนนุ่นลมพัดมาก็ปลิว ตั้งใจขึ้นมาเนี่ย ละกิเลสโลเลทางตา ละกิเลสโลเลทางหู ละกิเลสโลเลทั้งหมดทั้งสิ้น ให้ใจแน่วแน่มั่นคง หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน ยิ่งกว่าแผ่นดิน นั่นแหละจึงจะสู้ได้ พระพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายท่านไม่มีความท้อแท้อ่อนแอ ท่านไม่กลัวตาย ตายเมื่อใดเป็นเรื่องของความตาย เรื่องภาวนาละกิเลสท่านละให้หมดให้ใสก่อนให้บริสุทธิ์หลุดพ้นก่อน มันจะตายแบบไหนช่างหัวมัน จิตบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสราคะตัณหานี่ มันหมดก่อน จิตบริสุทธิ์ละกิเลสโทสะจริตไม่ให้มีในใจนี้ พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเลิกละได้หมดก่อน กิเลสโมหะหลง ท่านก็เลิกละให้หมดสิ้น จึงดับขันเข้าสู่นฤพานทีหลัง ท่านไม่แบกกิเลสราคะโทสะออกหน้าออกตาเหมือนพวกเรา พวกเรามันแบกกิเลสตัณหามาตั้งแต่อเนกชาติ มาพบนี้ชาตินี้ก็ยังไม่ลดละ จงพากันละทิ้งให้หมด เอาจิตใจให้ผ่องใสสะอาด ละกิเลสราคะไม่หมดในจิต อย่าไปถอยความเพียร นั่งภาวนาให้มันตายเหมือนกบย่าง กลัวมันทำไม กลัวกิเลสราคะทำไม กลัวกิเลสโทสะทำไม กลัวกิเลสโมหะทำไม เพราะกลัวกิเลสนี่แหละจึงได้มาเกิดมาตายอยู่ไม่จบไม่สิ้น ตั้งใจขึ้นมา เด็กอย่าสำคัญว่าเรายังเด็ก หนุ่มอย่ามาสำคัญว่าเรายังหนุ่ม แก่อย่ามาสำคัญว่าเราแก่แล้ว เดี๋ยวนี้เวลานี้วัยต่างๆมันตกอยู่ที่ไหนเราอยู่ในวัยไหนก็ให้ถือว่า เวลานี้แหละ แก่ก็เวลาแก่นี่แหละหนุ่มก็เวลาหนุ่มนี่แหละภาวนา คนอื่นไม่ภาวนาไม่เกี่ยวข้อง เอาจิตใจของเราภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก วันไหนคืนไหนจิตมันดื้อด้านไม่สงบระงับไม่กินไม่นอนมัน มันจะมีทางมาสู้ได้ยังไง ว่าแต่ตั้งใจจริงๆเนี่ยเอาให้มันจริงมันต้องได้ ความไม่จริงอ่ะใจมันไม่จริงน่ะอ่อนแอท้อแท้ในหัวใจ ร่างกายมันก็อ่อน ตัวมันก็อ่อนหมดนะ อ่อนหมดก็ขี้เศร้าเหงานอน นั่งภาวนาก็หลับ ผู้ใดนั่งภาวนาหลับอย่าไปนั่งมัน เดินจงกรม เดินเอามันเท้าหลุดออก เท้าหลุดยังไม่พอเอามันแข้งทั้งสองหลุดไปอีกหลุดหัวเข่า หัวเข่าหลุดไปยังขาเดินจนขามันหลุด เอาดูที มันจะเก่งขนาดไหน อันนี้ใจมันมีแต่มุ่งไปเพื่อ หลับเพื่อนอนเพื่อสุขสบาย มันก็เลย จิตใจไม่กล้าไม่สามารถความกล้าสามารถไม่มี <coughs> เมื่อจิตไม่สามารถจิตไม่เอาแล้วอะไรมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นเลย พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านตรัสท่านกล่าวไว้แล้วว่า จิตเป็นใหญ่เป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยดวงจิตนะ ถ้าจิตจะเอาอะไรเราได้หมด ในโลกนี้ ไม่มีอะไรจะไม่ได้ สำเร็จได้ถ้าจิตเอาแล้วมันสำเร็จหมด เดี๋ยวนี้จิตมันไม่เอาทานนะ จิตมันไม่ตั้ง จิตมันไม่แน่วแน่มั่นคง จิตมันยังหวาดสะดุ้งต่อความตายอยู่ เอาให้มันพ้นจากความหวาดความสะดุ้ง ความกลัวต่างๆนั้น เป็นนิมิตหมายให้เราทุกคน ทำความเพียรละกิเลส ละสกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉาละศีลพัตตปรมาสให้เด็ดขาดลงไป ไม่ขาดไม่ยอม ข้าจะนั่งภาวนาให้มันตายคาที่ ข้าจะเดินจงกรมให้มันตายอยู่ในทางจงกรม อะไรมันจะมาสู้อีกเล่า ถ้ามันยกมาทั้งโลกนี่ เทวโลกพรหมโลกมนุษย์โลก มีมารยาสาไถที่ไหนในโลกนี้ มาข้าพเจ้าจะทำความเพียร แผดเผาให้มันหมดสิ้น ตั้งจิตตั้งใจขึ้นมาเนี่ยพุทโธพระพุทธเจ้า พุทโธเป็นผู้รู้ กิเลสมารสังขารมารมันจะเอาอะไรมารู้ทางนั้นติ ละออกไปทางนั้นอย่าไปเก็บอะไรมาไว้ใน